อุ้ย
ไหน
อุ้ยอุ้ยดูดิน่าเลี้ยงนะ
เงียบกัน นี่เสียงเพลงไหม ได้ยินไหมปะ
ครับ โอ้ข้างล่างสวยไหม
สวย
อยากปั่นเรือเป็ด
เฮ้ยป้ามีคนเดินขึ้นมาด้วย
อยากปั่นเรือเป็ด
เราไม่รู้ว่าที่นี่มีอะไร
ร้อน
มีความว่างเปล่าเฮ้ยป้าเราเห็นบ้านสีฟ้านั้นด้วย
โอ้เขาใหญ่ไหม
โอ้เขาก็ใหญ่
ไม่มีนกอยู่นั่นเลยไหม ตรงนั้นหน้าผา
ที่อยู่มัน
นี่แหละครับนี่สะพาน
บริเวณด้านหน้าที่เห็นตรงนี้ค่ะ
โอ้ โอ้วัว
วัวมาจากไหนโอเคปะ ไปหาจุดกลางเต็นท์กัน
ไม่มีที่ไป
หาโซน
ไม่ใช่เรือ
ครับ
ลองครับไปไหนครับ
ไปเอ่อถ้ำหัวงูครับ
ทำเขางูนะครับ
ไปดูเลยครับ
Let's go ตาเครื่องละ
Let's go ไปละ
สภาเขตเทศบาลตำบลเขางูค่ะ
นี่แหละครับนี่สะพาน
บริเวณด้านหน้าที่เห็นตรงนี้เป็นที่จัดงานเทศกาลต่างๆ เช่น กิจกรรมวันสงกรานต์วันลอยกระทงตักบาตรวันพ่อแห่งชาติ ขอเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวกันค่ะ
โอ้เรือเป็ดก็มีทุกคน
เนี่ย
ทางเดินล้อมไปรอบบึงที่ที่
สวยมาก
เอา
ท่านเห็นอยู่เป็นที่อยู่อาศัยของหิ่งห้อย
ระวังหินหล่น
ท่านสามารถมาชมได้ตั้งแต่ฟ้าวันสนิทเป็นต้นไปค่ะ
โอ้
ที่อยู่อาศัยหิ่งห้อย
มีที่ปีนด้วยนะครับ
อุทยานหินเขางู
ห้อยบอก
แต่เดิมเป็นแหล่งระเบิดและแหล่งหินที่สำคัญ
เอาเขาวนลงมา นี่มันมีบ้านคนด้วยเหรอ
ขุดหินและนับหินใบโมค่ะ
เนี่ยนะ
เดี๋ยวทุกท่านจะได้เห็นอีกหลายๆแอ่งน้ำนะคะ
เขาขุดหินจากเนี้ยไปโม่งไง แต่กลายเป็นแอ่งน้ำ
ชื่อชื่อเหมือน
เดี๋ยวเลี้ยงละ
เอ้ยลิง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 
ช่วงเย็นนะคะ จะมีค้างคาวออกหากินแต่จำนวนจะไม่เยอะ
เฮ้ยมีวัวด้วยเหรอ
เต็มเลย
เท่าเขา
เฮ้ยมีวัวด้วย
โอ้
ช่องทางค่ะ
โอ้วัว
วัวมาจากไหนวะ
วัวเต็มเลย
นู่นเดินลงมาจากบน
โอ้ เยอะมาก
<laughs>
โอ้โอ้เต็มเลย
แล้วบ้านเขาเลี้ยงวัว
เฮ้ยลิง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 นั่ง
ลิงไม่กัดวัวเหรอวะ
ไม่การ
เหรอ
แถวนี้มันไม่เถื่อนแล้วไง
อ๋อ
มันเด็กดีกัน
อ๋อลิงไม่เตือนใช่ไหม
เออ แต่ตรงหน้าที่เราขับมามันเถื่อน
มาสถานกันนะคะ เริ่มกันที่ถ้ำจีนถ้ำจามเลยค่ะ ถ้ำจีนตั้งอยู่บนไหล่เขาสูงจากพื้นดิน
โอ้
อ๋อ
หกสิบ เมตร
ทางที่เราเข้ามาเนี่ย
มีภาพพระพุทธรูปปูนปั้นประดับบนผนังทั้งสององค์
เออตรงที่เราเข้ามาเนี่ยว่ะ
ใช่ไหม
สันนิษฐานว่า
เออ
แต่เดิมสร้างขึ้นในสมัยทาราวดีค่ะ
ทางที่ทาง ใช่ไหม
ถ้ำจามตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของถ้ำจีนสูงขึ้นไป มีภาพพระพุทธรูปประดับบนผนังทุกด้านค่ะ นี่นะคะจะเป็นทางขึ้นถ้ำจีนถ้ำจามค่ะ บันไดทางขึ้นประมาณสองร้อยขั้นค่ะ
สองร้อยขั้นเดินไหวไหม
โอ้
เดินไหวไหม
ไปหาก่อน
สองร้อยขั้นก็เดินสองร้อยเก้าเองนะ
ไปดูดิ
ทับเลิศศิลาแลงบันไดทางขึ้นประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ขั้นค่ะ ต่อมานะคะ
สี่ร้อยเก้าสิบ
ให้ป้ากลับไปเอาหมวกก่อนไหม
ไม่
ร้อนนะ
ไปแล้วสองคนไม่รอป๊าเลย
เฮ้ยมาป้ามาแล้วเนี่ย
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจันนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดติดต่อสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมากางเต็นท์หรือมาเยี่ยมชมอุทยานแห่งชาตินะครับ ด้านในก็จะมีรูปภาพสัตว์และภารกิจต่างๆของทางเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับ
ได้ธงเรียบร้อยแล้ว
ที่มา
ลงทะเบียนเรียบร้อยครับ
ลงมา
ที่อุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติ ไทยประจัน ถ้าใครเอาเต็นท์มาเองก็จะคิดค่ากางเต็นท์อยู่ที่คืนละ สามสิบ บาทต่อคนนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีเต็นท์มาทางอุทยานแห่งชาติก็มีเต็นท์มีถุงนอนไว้คอยบริการให้เช่านะครับ
โอเค อุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจันนะครับ
เปิดให้หน่อย
ตอนนี้เราถึงแล้ว
มาจากแค่ตัว
แช่ตัวเลยเหรอ
แต่
โอเคตอนนี้ผมมาถึงแล้วครับ
เนี่ยเขาแช่อะไร บ่อแช่สำหรับคนพิการเนาะ
มาแล้ว
ดูดิ ห้ามกระโดดลงน้ำ เอามีน้ำแค่นี้เหรอ
แล้วเขาสร้างบันไดไว้ทำไม
ไว้ลงอ่ะ
ลงได้เหรอ
ไม่รู้ไปดูดิลองเดินดู เดินไปดูดิ
ไปเดี๋ยวไป โอ้บ่อใหญ่มาก น่าเล่นนะ วันนี้ผม มาน้ำพุเดี๋ยวเราไปพักกลางเต็นท์ นี่สำหรับ คนพิการอาบ จอดรถเข้าไปโอ้มัด
ขึ้นไปดูด้านบน
ไปกันไปดูข้างบนครับ
ครับ
ตรงนี้ต้องน้ำพุร้อนตรงนี้ต้องรอสี่โมง โอ้
น้ำพุร้อนเป็นบ่อน้ำพุร้อนขนาดใหญ่
อยู่ในพื้นที่หมู่ที่สี่ ตำบลบ้านบึง อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรีนะครับ มีอุณหภูมิประมาณ สี่สิบห้า องศาเซลเซียส ที่น่าอัศจรรย์คือเมื่อมีเสียงดังแค่ปรบมือ ก็จะมีพายน้ำ และฟองอากาศ ผุดขึ้นมาจากบ่อนะครับ เป็นบ่อน้ำพุ ที่มีศักยภาพเพียงพอที่จะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวและอาบน้ำแร่เพื่อสุขภาพ หลายคนก็อาจจะตั้งคำถามว่ารู้ได้ไง ก็ตรงหน้าบ่อที่เดินเข้ามาครับ มีป้ายบอกพอดี ผมก็เลยนำมาเล่าต่อให้กับผู้รับชมต่อครับ
เป็นใบบัว
อ๋อมีเปลตรงนั้นนั่งเลยเหรอ
เป็นบ้านเช่าหรือ อะไร
ห้องแช่น้ำแร่
อ๋อ
อันนี้ห้องแช่น้ำแร่
น้ำแร่แปลว่าคืออะไรรู้ไหมแม่ น้ำเยี่ยว
ไป ห้องส่วนตัวมั้ง ห้องส่วนตัว
ห้องนี้ห้อง
อ่า
นี้ยังไม่มีใครมาเช่า
อืม
เสียงอะไร
แช่น้ำแร่
ไม่เสียงเยี่ยว
น้ำแร่
เยี่ยว
น้ำแร่
เยี่ยว
น้ำแร่ก็คือเยี่ยวไง
อืม
ไป ดูฝั่งนี้กัน
เขาโคไดอิง
นี่นั่นเป็นโซนข้างหลัง
ครับ ห้องแช่น้ำแร่สี่ห้องแช่น้ำแร่ห้ามีทั้งหมดห้าห้องใช่ไหม ห้องสำหรับส่วนตัวแช่น้ำแร่ ห้าห้องครับ
ห้าห้อง ถ้าเดินไปเพื่อ
อ๋อ
สำรวจพื้นที่ไป ที่กางเต็นท์ของเรา เลือกที่ไหน ไป ฝายกั้นน้ำมา กั้นน้ำชะลอน้ำไว้
สวัสดีตอนเช้าครับวันนี้
โอ้สวัสดีตอนเช้าวันที่สองนะครับ
ใช่
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อุทยานแห่งชาติครับ
เขาประจันใช่ไหมครับ
โอ้โห หนาวมาก
เออ <laughs> เมื่อคืนนอนก่อนนอนถอดเสื้อไม่ใช่ครับ ทำไมเช้ามาร้องหนาวครับ เป็นไงบ้างครับ หนาวจริงใช่ไหมครับ นอนหลับไหมเมื่อคืน ฮะ นอนหลับไหมลูก นี่กำลังนั่ง ต้มน้ำ ชงโล สิบห้าองศาเมื่อคืนนี้ม่อนเห็นเขาพูดกันสิบห้าองศานะเมื่อคืน หนาว เอาแก้วมาเดี๋ยวป้าเทลงให้ไป แก้วเรามาเทแล้วเปลี่ยนน้ำก่อน เอาแก้วเรามาเทเปลี่ยนน้ำเอามีน้ำเนี่ย โอ้น้ำเย็น เอาแก้วมาเปลี่ยนแล้ว โอเคแล้วก็โลนะโลในถุงนี่ถุงนี่แหละใกล้ๆเราเนี่ย สอง โอเคมันตอนร้อย เช้า บัตรแช่ บัตรแช่น้ำพุร้อน ซื้อมาแล้วบัตรแช่น้ำพุร้อน สามคน เด็กสิบบาทนะครับ
เด็กห้าบาท
สิบบาทคนละสิบบาทผู้ใหญ่ยี่สิบ
ห้าบาท
ปลายี่สิบเด็กสองคนคนละสิบบาท ได้รอบเวลาเก้าโมงต้องลงทะเบียนล่วงหน้าครับ นั้นเต็มก่อน คนลงทะเบียนเร็ว
แช่น้ำพุเสร็จแล้วไป
จำกัด จำกัดคน
ไปนั้นไหม
ฮะ
น้ำตก
น้ำตก แล้วดูทีครับ
โอเค
แช่เสร็จก็ประมาณสักสิบโมง สิบโมงกินข้าวอีก ปิดแก๊ส
เทแก๊สเทน้ำเอาตั้งไว้ตั้งไว้
นี่ก็ได้เล่นน้ำพุร้อน
ไปไป น้ำเย็นนะเนี่ย น้ำเย็นนะน้ำล้างล้างตัวเลยนะน้ำเย็นนะ
อุ้ยโว้ย
ล้างตัวก่อนแรก
อะไรมัน
น้ำเย็น
ล้างตัว ล้างดิ ไปเดี๋ยวล้างก่อน ค่อยล้างตัวก่อนลงน้ำอุ่น
ไปแล้วมัน
ล้างดิ
ป้าไปกันเลย
ไป ไปมัน
อะไร
หนึ่ง
เข้าไปเลย
สองสาม
ล้างล้างเกลี้ยงล้างเกลี้ยง
หนาวไหม
ล้างเกลี้ยง
หนาวไหมมัน
ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ไปไป ล้างตัวก่อนจะลงแช่น้ำอุ่นเขาถึงจะล้างตัวก่อน ล้างเกลี้ยง
มันนี่ฮะ
เออแล้วไปแช่เท้าตรงนั้นนะ
ไปมันแค่เท่ากันเลย
รอป้าก่อน
ไม่ต้องขึ้น อยู่อยู่ไม่ต้องขึ้นบนอยู่ข้างล่างข้างล่างเออระวังลื่นเอาเหยียบข้างล่างเนี่ย
หัวดำหัวดำหัวดำ
ครับ เอาเย็นเลย สดชื่นสดชื่น เออ สดชื่นอ่ะลองดู มาเลย
มาเข้าไปเลย มาเดี๋ยวยืนข้างบน
จะโดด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  จะโดดจะโดดจะลื่นจะลื่น
ถ่ายได้ยัง
ไปเออไปเดินดีๆระวังวิ่งวิ่ง
หนาว
ระวังลื่นระวังลื่นครับ
นู่นเลยลูกเท้าไปนู่นเอาเท้าจุ่มในบ่อนู่นเลย
ไป เท้าจุ่มก่อนไปปรับสภาพน้ำก่อนไป
สั่นเลย
น้ำนู่นน้ำนู่นเดี๋ยวยังไม่เปิดแป๊บนึงอีกสักห้านาทีเอาเท้าจุ่มในบ่อนู่นก่อน
ครับ ไป ไปไปลองเท้าจุ่ม
ดูดิตอนเป็นยังไง เมื่อกี้เราตัวเย็นแล้วมาสู้ก็ร้อนดิสู้กัน
ครับ
ไปมันไป ไป
เดินตัวแข็ง
แช่เท้า
ทำไม่ได้ทำไม่ได้
แช่น้ำอุ่น
จ้า
อุ่นดีไหม อุ่นดีไหม อุ่นดีไหมครับ มองกล้องเป็นความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
หนาวอ่ะ
ไม่หนาวหรอก
มันหนาว
ไป ตอนนี้เราลงทั้งตัวนะครับนะ เมื่อกี้แช่น้ำอุ่นที่เท้าเฮ้ยมีปลาด้วยเหรอ
ใช่ไง
นะ
ไปมาไป ลุกเลย ดาว
ไปไปไม่ต้องโดดไม่ต้องโดดไม่ต้องเสียงดัง
ไปเลย
ไปไม่ใช่ดี
แค่ตัวแล้วมัน
ครับระวังลื่นระวังลื่น
ใช่บอลไหน
บ่ไหนก็ได้
เอาลอง ลองดูก่อน
มาดูดิ
ฮะ
บ่นี้
บอลไหน
บ่ไหนเด้อ
ฮะ
บ่นี้
นี่นี่ นี่ได้ มา
แค่ตัวเลย
บ่อนู้นน่าจะคนน้อยใช่ไหม นี่มานี่ก็ได้
โอ้ย
ใช่ด้วยนะครับ <laughs> มาไป
เอ้ยลังลง
ไงร้อนไหม
ลังไปดิ
โอ้โห
เป็นไง
ร้อนมาก
ฮะ
โอ้
อะไร
โอ้ร้อนนี่หว่า
แค่แค่ขา
ร้อนนี่หว่า
แค่ขาเลย
ร้อนไหม
เฮ้ยหนาวแล้วหนาว
หนาวหรือร้อน
อุ้ย โอ้โหร้อน ร้อนมากเลยฟ้าลง
ครับตอนนอนครับ ร้อนมาก
ไม่เสียงดัง
ร้อนเหรอ
ไม่เสียงดัง
ร้อนเหรอ
เออ
แต่มันนั่งไปเลย โคตรหนาว โคตรหนาว
เสียงดัง
นั่งแบบ ร้อนไข่
เออ ค่อยนอนลงไปได้นะ ค่อยนอนลงไปมันจะเริ่มปรับสภาพชินนะ
อ๋อ
จะเริ่มเริ่มปรับสภาพ
มันออกไปดิ
จับเวลาด้วยจับเวลาด้วย กี่นาที
สี่สิบสองละสี่สามสี่สี่สี่ห้า สี่หก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดสี่สิบเก้าห้าสิบห้าสิบเอ็ด
ม่อนไม่นอนไม่ลง
แต่ว่าลง
พอมา
สาม
มาม่อนม่อน
สี่ห้าสิบห้า
มาเลย เฮ้ยเริ่มปรับสภาพเลยแล้วนี่
ลงละ
มาดิ
นี่ นี่ ร้อนอ่ะ
มาดิลองนอนลงดู ปรับสภาพ ลองนอนดู
มามามา
ลองนอนดูดิ นอนได้ไหมเออเริ่มปรับสภาพได้นะตอนแรกก็ไม่ได้นะตอนหลังได้ อ่ะลองดูดิ นอนลงเลย
แล้วร้อนเลยเหรอ
ร้อนเลย
เนี่ยป้าป้าเริ่มชินแล้ว เนี่ย ร่างกายเริ่มปรับอุณหภูมิแล้ว ต้องฝึกความอดทนไงตั้งสมาธิ ตั้งสมาธิ
อุ้ยอะไรวะ พ่อไข่เจียวเลย วันมันจะนอนดิ
ต้องฝึกความอดทน
ลุงนี้ตัวไข่ต้มมาทอด
ไข่ต้มลงให้เอาเข้ามา
วัน
อุณหภูมิเริ่มได้แล้วนะ ร่างกายเริ่มปรับสมดุลได้แล้ว
อาจจะลองฝึกดูว่ามันจะอยู่ได้กี่นาที
เป็นไง จะกินจะกินไม่ใช่น้ำกิน
ดี
อืม มัดชินเรามัด
นั่ง
เฮ้ยเดี๋ยวโดนป้าป้าเขามัดอยู่ฝั่งนี้ แค่นิ่งดิ มันกล้าลงไหมลูก กล้าลงไหม
กินด้วย กินด้วย
มันลงลงแล้วอดทน ลงแล้วอดทนลงแล้ว
ป้ามาช่วย
เออ
ต้องเล่น
ลงแล้วอดทนเลย
ไม่ มันไม่เห็นอะไร อะไร
ถ่ายดิ
ถ่ายแล้ว
เป็นไงครับตอนนี้ร้อนไหม สดชื่นไหม เย็นไหมเจอน้ำร้อนมาเมื่อกี้ เย็นขึ้นไหม สดชื่นไหมรอก่อนรอก่อน รอก่อน เย็นไหม พี่ซีดิ ซีดิซีดิตอนตอนอาบน้ำ ไป พี่จะไปผิวน้ำก็ไปผิวน้ำ ไปผิวน้ำเลยเดี๋ยวน้ำมันมันใส่รองเท้าไปด้วย ไปไปฉี่รีบๆกลับมา ไม่กันอุ่นตัวน้ำเย็นนะ เขาบอกร้อนกว่า
นะครับจะนั่งสมาธิ
เด็กมานั่งเลยดิ
นั่งเลย
นั่งสมาธิ นั่งสมาธิได้ไหม นั่งทับตา
น้ำมันท่วมตัววัด
นั่งทับตาเลย
ได้
อ่า
อ๋อสองรอบแล้วใช่ไหม
ครับ ออกไปรอบนึงนี้
ก็หมายถึงว่าเขาชิว
อ่ะ
อืม
เปิดแบบฟ้า
อืม
ให้น้ำขึ้นสูงขึ้นเลย
โอ้โหลองเอามือจับหน้าเลยร้อนนะ หน้าร้อนอยู่นะ
มีร้อนเลย
ใช่ไหม
ขึ้นมาดีกว่าร้อน
น้อยจังเลยอ่ะ
เป็นไงครับ เย็นไหม เย็นหรือร้อนตอนนี้ เย็นหรือร้อน
อ่ะ
เย็นหรือร้อนครับ
เย็น
<laughs> น้ำลึกนะลองลงดิ
ฮะ
ลองลงโชว์ดิ
น้ำโคตรร้อน
<laughs> แสบแสบลงน้ำนะแสบไหมแสบตัวไหม
ไม่แสบหรอกแต่มือ
เนาะ มือร้อนมันจับหน้านะ
ไป
โดนน้ำเย็นสดชื่นเลยนะ
เป็นเด็ก เนี่ย บัดนี้ เกือบไปได้
ลงเลย ไปที่เดิม ลงเลยลงเลย
มัดมัด หน้ามืดเลย โอ้หน้ามืดเลย
ตายแล้ว
ยังไงสดชื่นไหม
หนาว ต้องแช่เท้าบ้างดีกว่า
ฮะ
ไม่แช่เท้าดิ
รองเท้าใส่รองเท้าไปด้วย โอ้ แช่เท้าคนเยอะนะ ฮามอน
ไม่ไปแช่เท้า
ไปแช่เท้ากันครับ
โอ้โหคนเยอะเลย
มีที่นั่งไหมล่ะ
ไม่อยู่
แช่เท้า
ไม่อยู่ที่เดียวอ่ะ เอาไง
ไป
สุภาพครับ
คนเต็มอ่ะ แม่ทนไม่ไหวละ
ไปไป
แม่เป็นหมูย่างเพราะแม่อ้วน
ไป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 
พอยัง
ไปเลย
แม่แม่เป็นหมูย่าง
พอยัง ไป เออหมูย่างแน่นะ
เพราะอะไรวะ
ไป
แม่อ้วน
ไปสดชื่นละ ไป มัดจะโดด อย่าวิ่งอย่าวิ่ง โอ้นี่สำหรับรถเข็นขึ้นไป
วันวันวัน
เจอมันปูนดิ ปูนปูน
วัน
ตอนนี้เราก็เก็บของอยู่นะครับ
อืม
ออกไปน้ำตก เก้าชั้น ห้าสิบกิโล เดี๋ยวกำลังจะเดินไปเก็บเต็นท์
ไป เอาลืมไม้ละ
สำหรับวันนี้บ๊ายบาย
ไปมาเที่ยวมาเที่ยวมาเที่ยวอุทยานแห่งชาติ
บาย